นะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะกลับมาเจอกับครูยุ้ยนะคะวันนี้ครูยุ้ยเองนะคะได้มานั่งกับพี่ยุ้ยของน้องๆแล้วกันนะคะชื่อเหมือนกันเลยนะคะก็พี่ยุ้ยเองเนี่ยนะคะเป็นเจ้าหน้าที่นะคะสถาบันชื่อดังนะคะในประเทศอังกฤษในขณะนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามารู้จักสถาบันที่พี่ยุ้ยของน้องๆทำงานนะคะที่ บี เอส ซี ย่อมาจากอะไรนะคะแล้วก็มีหลักสูตรอะไรบ้างเพราะว่าน้องๆหลายคนเนี่ยอยากจะไปเรียนประเทศอังกฤษต้องทำอย่างไรบ้างค่ะเดี๋ยว พี่ยุ้ยแนะนำตัวได้เลยจ้า
ได้ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีน้องๆทุกคนเลยก็พี่ยุ้ยนะคะ สุชาพรโตนวลค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ของ British Study Centres ที่ประจำอยู่ที่ประเทศไทย แล้วก็ดูแลในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดด้วยค่ะ ก็ในส่วนของ บี เอส ซี นั้นเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดสไลด์ละกันเนาะจะได้จะได้เห็นภาพนิดนึงนะคะว่าว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวขออนุญาต share screen นะคะ โอเค เห็นกันไหมเอ่ยน่าจะเห็นกัน โอเคค่ะ ในส่วนของ British Study Center ค่ะ เราเปิดมาประมาณ แปดสิบ ปีแล้วนะคะ แล้วก็มีคอร์สเรียนหลากหลายมาก จะมีคอร์สเรียนสำหรับเด็กๆ เล็กๆด้วย ก็คือ แปดถึงสิบเจ็ด ปี แล้วก็จะมีคอร์สเรียนสำหรับเด็กอายุ สิบหก ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ Teacher Training นะคะ Teacher Training ก็คือเอ่อเป็นสำหรับอาจารย์ที่เขาอยากจะสอนภาษาอังกฤษ ก็คือเป็นภาษาที่เป็นอาจารย์ที่อาจจะไม่ใช่เป็นคนอังกฤษก็ได้อาจจะเป็นอาจารย์ชาติไหนก็ได้ที่มีความต้องการจะสอนภาษาอังกฤษกับนักเรียนนะคะ ก็สามารถมาที่ British Study Center ได้เพื่อที่จะมีการทำ training นะคะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัว Foundation Year ก็คือทาง บี เอส ซี เนี่ยทำงานใกล้ชิดกับ เอ็น ซี ยู เค ซึ่งเป็น University Consortium นะคะ เดี๋ยวเราจะมา go through กันอีกทีนึง แล้วก็วันนี้ก็อาจจะมีในส่วนของเรื่องทุนมาประกาศกันด้วยนะคะเล็กๆน้อยๆในส่วนของ คอร์สเรียนต่อไปก็จะเป็น English Plus Football ค่ะ บี เอส ซี ทำงานใกล้ชิดมากกับ Man City นะคะ ในส่วนของ Manchester City เนี้ยเราจะรับนักเรียนที่สนใจเรียนฟุตบอลนะคะ ตั้งแต่ เก้าถึงสิบเจ็ด ปี น้องๆจะได้เข้าไป train ในบ้านของ Manchester City เลยนะคะ ใช้สถานที่เดียวกับใช้สนามฟุตบอลนะคะ ใช้ Facilities เดียวกับ Manchester City เลยนะคะ มาถึงในส่วนของ center ของ บี เอส ซี บ้างนะคะ center ของ บี เอส ซี มีทั้งหมด เจ็ด ที่ด้วยกันนะคะ หก ที่ที่ ยู เค แล้วก็ หนึ่ง ที่ที่ไอร์แลนด์นะคะ จากตามแผนที่เลยก็จะมีตั้งแต่ไบรตันนะคะลอนดอน ออกซฟอร์ด แมนเชสเตอร์ ยอร์ก เอดินบะระ ก็คือนี้จะอยู่ใน ยู เค แล้วก็ หนึ่ง ที่ก็คือที่ดับลินนะคะ ที่ไอร์แลนด์นะคะ ในส่วนของคอร์ส สิบหก ปีนั้นเนี่ย ทาง บี เอส ซี ก็จะมีให้เลือกเป็น General English ก็มีหรือว่าเป็น Skills for Success เหมาะสำหรับน้องๆที่กำลังจะไปเรียน ไอ เอลส์ หรือกำลังศึกษาอยู่นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่กำลังทำงานก็จะเป็นในส่วนของ Career for Success นะคะ เรามีคอร์ส Exam Preparation ด้วย ไม่ว่าจะเป็น TOEIC TOEFL ไอ เอลส์ หรือว่า Cambridge Exam นะคะ ในส่วนของคอร์สอื่นๆที่เป็นคอร์สพิเศษ เราก็จะมีเป็นคอร์สที่ เรียนด้วยแล้วก็ทำกิจกรรมด้วยอย่างเช่น Windsurfing กับ Wakeboarding ที่ไบรตันนะคะ หรือจะเป็น English Plus Cookery ที่ลอนดอนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็ทำอาหารด้วยประมาณ สอง อาทิตย์นะคะ แล้วก็จะมี English Plus Edinburgh Festival ซึ่งเป็น เทศกาลที่ใหญ่มากในเอดินบะระนะคะ แล้วก็มีคนไปมากกว่าเป็นหมื่นๆคนเลย ตัวนี้ก็สนุกสนานเช่นกันนะคะ ในส่วนของ service ต่างๆ พวกของที่อยู่หรืออะไรอย่างนี้นะคะ ทาง บี เอส ซี ก็จัดหาให้น้องๆไม่ต้องไปหาเองนะคะ แล้วเราก็จะมี Job Club นะสำหรับน้องๆที่กำลังจะหางานหรืออะไรอย่างนี้ก็สามารถปรึกษาอาจารย์ หรือว่าเจ้าหน้าที่ที่ บี เอส ซี ได้นะคะ Career Advice น้องๆกำลังจะไปพอเรียนจบปุ๊บมาเรียนภาษาอังกฤษ กลับมาเมืองไทยกำลังจะมาหางาน ทางเจ้าหน้าที่แล้วก็อาจารย์เนี่ยเขาก็จะมีคำแนะนำเขียน ซี วี ยังไง ต้องสัมภาษณ์สัมภาษณ์อะไรยังไง ตัวนี้จะเป็นฟรีคลาสหมดเลยนะคะ น้องๆก็สามารถที่จะมาเรียนแล้วก็สามารถเข้าคลับตัวนี้ได้นะคะ Airport Transfer เราก็มีให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าน้องมีปัญหาอะไรสามารถติดต่อกับทาง โรงเรียนได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในส่วนคอร์สเด็กๆนั้นเราก็มีเช่นกัน แปดถึงสิบเจ็ด ปีนะคะ เราจะมีโรงเรียนที่ตั้งอยู่ทั่ว ยู เค เลยที่ที่เราเข้าไปใช้เป็นโรงเรียนประจำนะคะจะมี Bradfield King's College New Hall Ampleforth Whitcliffe Loreto แล้วก็ Griffith วันนี้เนี่ยเรามีคอร์สเรียนสำหรับน้องๆที่อายุ แปดถึงสิบเจ็ด ปี มีเป็นในส่วนของ Intern Entrepreneurship ด้วย แล้วก็จะมีเป็น English Plus Exploring London นะคะ แล้วก็จะมี English Plus Tennis ก็คือตีเทนนิสด้วยแล้วก็เรียนภาษาอังกฤษด้วย หรืออาจจะเป็นเรียนกับ horse riding หรือจะเรียนกอล์ฟด้วยนะคะตัวนี้ ขออนุญาตครับตัวนี้ Teacher Training อ่ามาถึงตัวนี้หลักหลักๆสำคัญเลยนะคะหลักๆสำคัญตัวนี้เนี่ย จะเป็นเรื่องของนี่ British Study Centres นะคะทำงานกับ เอ็น ซี ยู เค ก็คือ University Consortium คอร์สนี้นะคะจะเป็นคอร์สสำหรับน้องๆที่สนใจจะไปเรียนต่อปริญญาตรีนะคะเรียกว่า International Foundation Year นะคะน้องๆคนไหนที่ เรียนจบม ห้า หรือม หก นะคะที่อยากจะเรียนต่อปตรี ก็เข้ามาเรียน Foundation Year กับเรา แล้วเราแล้วทาง บี เอส ซี ก็จะ เอ็น ซี ยู เค กับ บี เอส ซี จะการันตีเข้า สิบหก มหาวิทยาลัยนี้อย่างที่น้องๆเห็นนะคะ อย่างเช่น Manchester หรือ Leeds นะคะ หรือว่าจะเป็น Queen Mary Kent Bristol ซึ่งเป็น University ก็คือเป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ใน Russell Group นะคะ ตัวนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะเผื่อน้องคนไหนที่อยากอยากจะเรียนต่อปตรีช่วงปีการศึกษานี้หรือปีการศึกษาหน้า หรือยังไงก็แล้วแต่ก็ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องจบม หก นะคะ สามารถจบม ห้า ก็มาเรียนได้ แต่ว่า condition ยังไงอะไรยังไงอาจจะสามารถสอบถามกับทาง Study Plus ได้อีกทีนึงนะคะ นอกเหนือจากในส่วนของ Foundation Year แล้วเนี่ยทาง บี เอส ซี ก็จะมีเป็น Pre-Master ค่ะสำหรับนักเรียนที่สนใจอยากจะ เรียนปริญญาโทนะคะ เรียนปริญญาโทตัวนี้เนี่ย ปกติแล้วในกรณีถ้าเกิดน้องๆคนไหนที่เรียนจบ จี พี เอ ก็คือเกรดเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมาก อาจจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสอง สองจุดหนึ่ง แล้วแต่ว่าอยากจะเข้าเรียนมหาวิทยาลัยที่เป็น U Top ของอังกฤษเลยเนี่ยสามารถทำได้นะคะ ด้วยการเรียน Pre-Master ตัวนี้นะคะ ใช้เวลาแค่ แปด สัปดาห์เท่านั้นก็เรียนจบปุ๊บ การันตีเข้า Top U เลยนะคะ เกือบมากกว่า ยี่สิบ มหาวิทยาลัย แล้วก็มีสาขาวิชาให้เลือกมากกว่าพันสาขาเลยทีเดียว ตัวนี้จะเป็น Pre-Master Program นะคะ ที่ทาง บี เอส ซี ทำงานร่วมกับ เอ็น ซี ยู เค เช่นกัน นอกเหนือจากตัว Foundation Year แล้ว นะคะ ก็ก็ สามารถที่จะเริ่มเรียนได้ปีนี้ก็ดี หรืออาจจะเป็นในส่วนของปีหน้าก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็ นอกจากนั้นก็จะมีตัว City Football Manchester City ด้วยที่ที่ได้จะได้เข้าไป training แล้วก็เข้าไป ซ้อมบอล แล้วก็ใช้สถานที่ของ Manchester City จบค่ะ <laughs> ด้วยความรวดเร็วและฉับไว
ค่ะได้เลยคือจริงๆแล้วเนี่ยข้อดีนะคะในส่วนของเรียนกับ บี เอส ซี เพราะว่าน้องๆเนี่ยสามารถที่จะเรียนอย่างเช่นนะคะจบม ห้า หรือม หกเนี่ยสามารถที่จะเรียน Foundation Year แล้วก็เข้ามหาวิทยาลัยชื่อดังรวมถึงมหาวิทยาลัยที่อยู่ใน Russell Group นะคะแล้วก็ Pre-Master เองเนี่ยน้องๆสามารถที่จะเรียน แปด สัปดาห์นะคะแล้วก็ต่อเข้าตัว
ใช่
Russell Group นะคะอันนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ โดยปกติแล้วเนี่ย pre master เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้เวลาประมาณ สามเดือนก็คือ สิบสองสัปดาห์ขึ้นไปนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราใช้เวลาแค่แปดสัปดาห์เท่านั้น เรียนปุ๊บก็สามารถที่จะ pass ขึ้นไปเรียนในมหาวิทยาลัยชั้นนำได้เลย นะคะ
ได้ได้เลย
ก็จะ save เวลาได้ค่อนข้างมาก ช่
อืมค่ะทีนี้คำถามนะคะเพราะว่าในส่วนของหลักสูตรเนี่ยนะคะน้องๆบางคนเนี่ยเกรดน้อยบางคือบางคนเนี่ยคิดว่าแบบเราเราได้สองกว่าเราจะเข้า Top U ได้ไหมนะคะจริงๆแล้วเนี่ยหลักสูตรของ บี เอส ซี เองเนี่ยจะค่อนข้างตอบโจทย์น้องๆนะคะสู่ได้เออเกรดเฉลี่ยไม่ถึงสามแต่ว่าอยากจะเข้ามหาวิทยาลัยดีๆ Top U ก็คือ Russell Group เนี่ยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเส้นทางนะคะที่แบบจะตอบโจทย์น้องๆหลายๆคนเพราะว่าน้องๆหรือผู้ปกครองเนี่ยอยากจะเรียนในที่ Top U พูดง่ายๆ Top U แหละ Russell Group คือทางอังกฤษเขาจะเรียกว่า Russell Group นะคะก็อันนี้จะเป็นหลักสูตร
ใช่อเมริกาก็จะมี Ivy League นี้
ใช่อันการเรียนไอวอรี่ทีนี้เรามาดูค่าเรียนแล้วกันนะคะพี่ยุ้ยลองลองบอกน้องๆว่าค่าเรียนประมาณเท่าไหร่นะคะ
ค่ะค่าเรียนในส่วนของ Pre-Master เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาทนะคะ วันนี้ถ้าเกิดว่าน้องคนไหนสนใจและติดต่อมาจาก Study Plus เนี่ยทาง บี เอส ซี ก็มีทุน ให้ ห้าร้อยปอนด์นะคะก็คือจริงๆตัวคอร์สนี้เมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้พี่ บอกเป็นไทยบาทไปก็ราคามันอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย ปอนด์นะคะแล้วก็เราจะมีทุนให้ห้าร้อยปอนด์สำหรับน้องๆที่ติดต่อมาทาง Study Plus นะคะส่วนในส่วนของค่ะส่วนในส่วนของ
ได้เลยค่ะ
International Foundation Year ราคาเนี่ยตัวนี้เนี่ยการเรียนเมื่อเมื่อสักครู่นี้ Pre-Master จะอยู่ที่แปดสัปดาห์ใช่ไหมคะก็คือสองเดือนในส่วนของ Foundation จะใช้เวลานานนิดนึงนะคะเพราะว่ามันจะเรียนปริญญาตรีที่ ยู เค เนี่ยสามปีก็เลยใช้เวลานานในการเตรียมตัวนิดนึงจะอยู่ที่เก้าเดือนเก้าเดือนจะอยู่ที่ ราคา หนึ่งหมื่นสี่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ปอนด์ นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ปอนด์ต่อเก้าเดือนตรงนี้อีกเช่นกันค่ะพี่ยุ้ยทาง บี เอส ซี ก็ยินดีที่จะให้ทุนกับน้องๆจาก Study Plus ที่เข้ามาชมในวันนี้ สองพัน ปอนด์สำหรับ Foundation Year นะคะก็คือสำหรับ Pre-Master ห้าร้อย ปอนด์แล้วก็สำหรับ Foundation Year สองพัน ปอนด์
ค่ะอันนี้ก็ดีมากๆเลยนะคะ คือช่วงนี้นะคะ อันนี้ครูยุ้ยขอถามนะคะ ก็น้องยุ้ยของครูยุ้ยแล้วกันนะจ๊ะ ทีนี้ในช่วงเนี้ยเออ ไอ เอล สู่เขาเรียกอะเออเปิดสอบอาจจะแบบค่อนข้างลำบากนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะมี placement test หรือเปล่า หรือว่าจะใช้ test ตัวไหนแทน ไอ เอล ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าต้อง test ไอ เอล อย่างเดียวถึงจะเรียนที่ บี เอส ซี ได้
ค่ะในส่วนของการเรียนตัว Foundation หรือว่า Pre-Master นะคะสามารถใช้ผล ไอ เอล ส์ หรือว่าผลอะไรก็ได้ที่เป็นผลสอบภาษาอังกฤษที่เทียบเท่านะคะลองส่งเข้ามาแล้วทาง บี เอส ซี เนี่ยทาง Academic Team จะเป็นคนพิจารณาอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรียนภาษาอังกฤษทั่วๆไปซึ่งตอนนี้ทาง บี เอส ซี ก็มีออนไลน์ด้วยไม่ต้องสอบใดทั้งสิ้นค่ะสมัครเข้ามาได้เลย
อื
นะคะทางเราก็จะมี
ม
สอบวัดระดับให้นะคะ ไอ เอล ส์ เนี่ย ถ้าเป็น Pre-Master ขอ ห้าจุดห้า นะคะถ้าเป็น Foundation Year ขอ ห้าจุดศูนย์ แล้วก็ได้ข่าวมาแล้วว่าตอนนี้ทาง British Council ประเทศไทยนะคะทาง ไอ เอลส์ เนี่ยได้เปิดสอบแบบเป็น paper test สำหรับเดือนหน้าแล้วนะคะก็เผื่อน้องๆคนไหนที่ไม่
อืมฮึ
ถนัดในส่วนของ computer base ก็สามารถที่จะ test แบบ paper base ได้แล้วเดือนหน้านะคะ
อืมอืมค่ะคือจริงๆแล้วนะคะก็มันก็จะดูแล้วไม่ยากเลยนะคะที่จะสามารถเรียนที่ Top U แต่ว่าเราก็ต้องวางแผนสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือพูดง่ายๆว่าน้องจะต้องเตรียมตัวสอบ ไอ เอลส์ นะคะในส่วนของ Foundation จะต้องมีผล ไอ เอลส์ ที่ ห้าจุดศูนย์ นะคะหรือว่าจะเป็น
ห้าจุดศูนย์ใช่ค่ะ
Pre-Master ห้าจุดห้า นะคะในกรณีนะคะน้องไม่สามารถที่จะสอบได้ถึงสมมุติว่า
ใช่
Foundation เนี่ยนะคะน้องอยากเรียน Foundation เตรียมตัวเข้าแบบมหาวิทยาลัยเนี่ย น้องๆสอบได้ไอ
ค่ะ
เอลส์ อย่างเช่น สี่จุดห้า อย่างนี้จะเรียนได้ไหมนะคะ
เอ่อ สี่จุดห้า เนี่ยอาจจะต้องดูผลประกอบในส่วนของเรื่อง จี พี เอ อะค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดน้องๆจบม ห้า จี พี เอ เราขออยู่ที่ สองจุดห้า แต่ถ้าเกิดว่าจบม หก เราขอที่ สองจุดศูนย์ เพราะฉะนั้นสมมติน้อง จี พี เอ อาจจะดีขึ้นมาหน่อย ก็ผลเอ่อ ไอ เอลส์ อาจจะได้ได้อยู่ที่ สี่จุดห้า ก็อาจจะสามารถที่จะพูดคุยกับทางทางทาง Academic Team ที่ ยู เค ได้นะคะ อาจจะอาจจะต้องเรียนภาษาอังกฤษเพิ่ม ซึ่งซึ่งทาง บี เอส ซี เองเนี่ย เมื่อน้องเข้าไปเรียน เอ็น ซี ยู เค กับทาง บี เอส ซี แล้วอะค่ะ เราจะมีเหมือนกับติวภาษาอังกฤษเพิ่มเติมในระหว่างที่เรียนไปด้วยแทบจะทุกอาทิตย์เลย
อื ม อื
ซึ่งเป็น free class สำหรับน้องๆ
ม อื
Foundation นะคะ
มอืมคือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะยุ้ยขอถามมีน้องอยากจะสนใจอยากจะเรียนนะคะทีนี้ถ้าสมมุติว่าน้องจะไปเรียนภาษาอังกฤษที่ บี เอส ซี ก่อน ผลตรงนี้สามารถใช้เป็น direct entry เข้า Foundation กับ Pre-Master ได้ไหมพูดง่ายๆว่าไปเรียนภาษาที่ บี เอส ซี ก่อน
ค่ะ ในส่วนของการมาเรียนภาษาที่ บี เอส ซี ก่อนเนี่ย สามารถทางทางเราสามารถที่จะพูดคุยกับทาง เอ็น ซี ยู เค ได้ค่ะ แต่ว่าน้องจะต้องเอ่ออยู่ที่ intermediate level ขึ้นไป ก็คืออาจจะเป็น บี หนึ่ง หรือ บี สอง ขึ้นไปอะค่ะ ตอนนี้ก็สามารถที่จะทำได้ เช่นกันนะคะแต่ว่าก็ต้องต้องขึ้นขึ้นอยู่กับผลการเรียนของน้องด้วยนิดนึงว่าภาษาอังกฤษหลังจากที่เรียนกับ
อืมอืม
บี เอส ซี แล้วเนี่ย อาจารย์เขามี feedback อย่างไรบ้าง
ค่ะ เพราะว่าน้องหลายๆคนเนี่ยกลัวการสอบ ไอ เอลส์ นะคะ อันนี้ก็แบบนะคะ ก็ก็เลยถามว่าแบบอันนี้จะเป็นคำถามที่น้องหลายๆคนอยากจะสอบถามว่าไปเรียนภาษาก่อนแล้วก็สามารถที่จะไปเรียน Pre-Master หรือว่าจะเป็น Foundation ได้ไหมนะคะ อันนี้ก็ถามว่ามันก็สามารถที่จะทำได้นะคะ ก็แบบแต่ว่าจะต้องเรียนของ บี เอส ซี เท่านั้นนะคะ ทีนี้เอ่อในส่วนของ
ค่ะ อาจจะต้องมีการ
ค่ะ
ค่ะ
ได้เลยจ้ะน้องยุ้ยได้เลยจ้ะ
อ๋อเดี๋ยว <laughs> ก็จะเมื่อกี้ติดกัน dead air กันเล็กน้อยนะคะ คือคือจะจะบอกว่าถ้าเกิดน้องๆที่ที่มาเรียนกับทาง บี เอส ซี อะค่ะภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยอาจจะต้องดูดูภาษาอังกฤษ คือคุณยุ้ยไม่อยากจะพูดว่าเราเราไม่รับเลยหลังจากที่สอบแล้วแล้วแล้วแบบทางทาง Foundation หรือ Pre-Master ไม่รับเลย แต่ว่าต้องมีการพูดคุยกับทาง Academic Team ข้างในกันก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เพื่อ safe เข้าใจว่าน้องๆอาจจะกลัวเนาะจริงๆ ไอเอลส์ เนี่ยถ้าเราตั้งใจไม่ยากแต่ว่าอย่างไรเพื่อความ safe ที่สุดก็คือแนะนำว่าจะไปสอบ ไอเอลส์ ดีกว่า หรือว่าเออมันจะมีตัวสอบอีกตัวหนึ่งค่ะ ชื่อ Duolingo ซึ่งราคาถูกกว่าถูกกว่าค่อนข้างพอสมควรเลยนะคะ
อืม
แล้วก็รู้ผลเนี่ยภายในสองถึงสามวัน ตัวนี้เนี่ยมันสามมันก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้เช่นกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้น
ใช่
Duolingo นะคะ
ค่ะ Duolingo ใช่ค่ะตอนนี้ก็ออกมาในช่วงโควิดนะค่อนข้าง popular เลยนะคะ test อันนี้นะคะก็ใช้ใช้แทนไอ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เอลส์ได้
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ราคาไม่แพงเลยนะคะราคาถูกทีเดียวเลย
ใช่ ไม่แพงเลยค่ะ
ใช่
ถูกกว่า ไอเอลส์ พอสมควรแล้วก็ผลจะทราบเร็วกว่าด้วย
ค่อนข้างเยอะ
แล้วก็มหาวิทยาลัยที่ ยู เค เริ่มรับตัวนี้ค่อนข้างพอสมควร
ค่ะ ได้ ถ้าเกิดน้องๆจะสอบ Duolingo Test อันนี้ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะใช้แทน ไอ เอลส์
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
โอ้ดีมากๆเลยนะคะ
ได้มากเลยนะ
เพราะว่าเด็กเด็กครูยุ้ยหลายๆคนก็เริ่มสอบเป็นแบบประมาณว่าสอบของ test นี้ละนะคะ เพราะว่าหลายๆประเทศก็ยอมรับกับ test นี้นะคะ Duolingo นะคะ ซึ่งดีมากๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นข่าวดีเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า ไอ เอลส์ ค่าสอบมันก็จะราคาแพงกว่านะคะส่วนส่วน Duolingo เนี่ยสามารถที่จะสอบออนไลน์ได้เลยนะคะอันนี้ก็
ใช่ ค่ะ
เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ทีนี้นะคะหลักฐานการสมัครนะคะคุณยุ้ยขอ ในการสมัครนี่ถ้าสมมติว่าน้องๆจะเรียน Foundation ต้องใช้อะไรบ้างหรือว่า Pre-Master ค่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ ในส่วนของ Foundation นะคะ ขอถ้าเป็นน้องๆจบม ห้า นะคะ ขอ transcript ก็คือ จี พี เอ อยู่ที่ สองจุดห้า พร้อม ไอเอลส์ ห้าจุดศูนย์ แค่นั้นเองค่ะ จบเลย
อ่าจบเลย
ทุกอย่างขอแค่นั้นเอง
ง่ายดาย
ใช่ค่ะ หรือเป็นน้องๆ
trans ค่ะ
หรือเป็นน้องๆที่จบม หก เกรดเฉลี่ย สองจุดห้า นะคะ แล้วก็มี ไอเอลส์ มีผล ไอเอลส์ ห้าจุดศูนย์ เหมือนกัน ก็สามารถที่จะเข้าเรียนได้เลย แต่ว่าก่อนที่จะเข้าเรียนเนี่ยก็อาจจะต้องมีการพูดคุยนะคะกับทาง Academic Team นะคะ มี Skype Meeting นิดนึง พูดคุยเพื่อที่จะทราบว่าน้องอยากจะเรียน ไปในรูทไหนอะไรยังไง ซึ่งทาง Foundation เนี่ยก็จะมีทั้งหมด สาม คณะด้วยกันนะคะ มี Humanities Business แล้วก็ Engineering ให้เลือก
ค่ะนะคะ
ค่ะ
ค่ะเหมือนพี่ยุ้ยหลุดออก
ในส่วนของ pre-master ไหมคะ
จ้าได้ทีนี้
pre-master
อ่าโอเคมันหลุดออกไปแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ครูยุ้ยทีนี้นะคะ
ได้ เอ๊ะ
จริงๆแล้วเนี่ยหลักฐาน
โอเคพี่จ๋า
ครูยุ้ยหลุดไปแป๊บหนึ่งทีนี้หลักฐานง่ายมากเลยค่ะน้องครูยุ้ยขอแค่ transcript passport นะคะในการสมัครนะคะก็แบบง่ายมากๆเลยทีนี้ pre master เหมือนกับในส่วนของ foundation หรือเปล่านะคะ
อ่ะอ่า pre-master นะคะ ขอ transcript ก็คือ จี พี เอ สองจุดหนึ่ง ไอ เอล ห้า ห้าจุดห้า แล้วก็เมื่อกี้ที่พี่ยุ้ยแจ้งยุ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ลืมบอกไป พาสปอร์ตค่ะสำคัญมากเพื่อที่จะ identify ตัวเองนะคะ
ได้เลย คือจริงๆแล้วก็คล้ายๆกันนะคะ ตัวพาสปอร์ตแล้วก็ทรานสคริปต์นะคะที่ต้องใช้ในการสมัครเนอะดูแล้วไม่ยากเลยนะคะที่อยากที่เราจะไปเรียนที่มหาวิทยาลัยชื่อดัง Russell Group นะคะ แต่ว่าในระหว่างเรียนก็ต้องตั้งใจเรียน
ใช่ค่ะ
<laughs> นะคะ ในระหว่างเรียนก็แบบต้องตั้งใจ
ใช่
ตอนนี้ก็มีน้องๆนะคะ ตอนนี้สปปลาวก็มีมาฟังนะคะในช่องของครูยุ้ยนะคะ
อ่า
ก็ตอนนี้ก็มีน้องทั้งคนไทยแล้วก็สปปลาวเรียนกับที่ บี เอส ซี นะคะ แล้วก็เลยตอนแรกอย่างเช่นครูยุ้ยเด็กครูยุ้ยก็มีจากสปปลาวไปเรียนนะเนาะก็แบบตอนแรกเลเวลนะคะ ก็ถามว่าก็ยังยังค่อนข้างที่จะแบบค่อนข้างที่จะแบบยังไม่ได้ high แต่ว่าพอไปเรียนที่ บี เอส ซี เนี่ยรวดเร็วมากเลยน้องวงเพชรนะคะ กระโดดเลเวลได้
ใช่
ค่อนข้างสูงเลย
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ตอนแรกน้องอยู่ที่ประมาณ เอ สอง ก็คือ elementary อะค่ะตอนนี้คือทาง academic team แจ้งว่าน้องอยู่ intermediate แล้วเรียนไปประมาณประมาณสามเดือนกว่าๆเองค่ะตอนนี้น่าจะเข้าเดือนที่สี่เดือนที่ห้าแล้ว
ใช่
ใช่
อือหือค่ะเพราะว่าอย่างแคมปัสเลย
ค่ะเมื่อสักครู่เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะได้ได้จ้ะได้เลย
พี่ยุ้ยขอโทษ ขอแจ้งแจ้งผิดนิดนึงเอาใหม่เดี๋ยวเมื่อกี้ยุ้ยสับสนต้องขอโทษด้วยมห้านะคะขอสองจุดห้าขอโทษที <laughs> เริ่มเบลอมีหลาย product จัดมห้าขอสองจุดห้านะคะมหกขอสองจุดศูนย์
อือหือจ้ะใช่
เอาใหม่เนาะ
ใช่จ้ะใช่ได้เลยจ้ะ
<laughs> พี่วิเริ่มขอโทษทีค่ะใช่ใช่เมื่อสักครู่เมื่อเมื่อกี้พี่บอกว่าจะ
ได้เลยจ้ะทีนี้อย่างคือน้องหลายๆคนเนี่ยจากโอเคน้องจากเมืองไทยคือมัธยมห้าหรือว่ามหกที่จะไปเรียนที่เอ่อเรียนฟ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
u n เดชันได้ที่สปปลาวเหมือนกันนะคะสามารถที่จะไปเรียนได้หลักสูตรนี้ไม่ใช่แค่คนไทยอย่างเดียวเพราะว่าน้องหลายๆคนเนี่ยฝั่งสปปลาวเนี่ยมาช่องมาฟังช่องครูยุ้ยเนี่ยเยอะมากนะคะก็เลยอยากจะโปรโมทด้วยว่าไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กไทยนะคะก็น้องสปปลาวสามารถที่จะไปเรียนได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่เอ่อในส่วนของน้องๆที่มาจากสปปลาวอะค่ะเอ่อขอ ที่จบ จบ upper secondary ก็คือจบเอ่อมมมสูงคือมเจ็ดหรือเปล่า
ใช่จ้ะมเจ็ดใช
ไม่แน่ใจแล้วก็
่
แล้วก็ อ่าแล้วก็ average ขอแค่ห้าเต็มห้าเต็มสิบอะค่ะ
จ้ะ
หรือว่ามากกว่านั้น
อืมจ้ะที่สปปลาวจะเป็นมเจ็ด
เฉลี่ยประมาณห้าเต็มสิบ
ใช่ที่สปปลาวจะเป็นถึงมเจ็ดบ้านเราจะเป็นมหกใช่เนาะ
ใช่ ใช่
ได้
ใช่แล้วก็ขอ จี พี เอ นะคะห้าเต็มสิบหรือว่าอาจจะแบบดีกว่านั้นก็ได้ก็ยิ่งดีแต่ว่าขอขั้นต่ำห้าเต็มสิบ
อืม ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวคุณยุ้ยขอเสริมนิดนึงค่ะน้องยุ้ยทีนี้เออในส่วนของการเรียนภาษามีโปรโมชั่นอะไรไหมสำหรับไลฟ์สดของครูยุ้ยนะคะ
ค่ะในส่วนของโปรโมชั่นนะคะสำหรับน้องๆที่สนใจเรียนภาษาออนไลน์ตอนนี้เนี่ยไปไม่ได้แน่นอนที่อังกฤษนะคะก็เรียนออนไลน์ไปก่อนละกันเนาะตอนนี้การเรียนออนไลน์สำหรับน้องๆจากเฉพาะพิเศษที่ Study Plus เลยค่ะก็ book สี่อาทิตย์ขึ้นไปมีส่วนลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ว้าวดีมากๆเลยนะคะเดี๋ยวคุณยุ้ยขอแจ้งนิดนึง
ใช่ ใช่ค่ะทั้งน้องๆเด็กๆแล้วก็ผู้ใหญ่ค่ะ
ได้ ได้เลย อันนี้จะเป็นโปรโมชั่นที่ดีนะคะ ก็มีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ครูยุ้ยจะแจ้งข่าวดีค่ะนะคะ ครูยุ้ยก็ไปเช็คกับการบินไทยเมื่อวานนี้นะคะ ตอนนี้ flight บินจากเมืองไทยไปลอนดอนแล้วนะ วันที่หนึ่งกรกฎาคม อันนี้เปิดแล้ว
เย
เด็กครูยุ้ยเริ่มแบบตอนนี้ก็แบบเออ ตอนนี้เปิดแล้วแบบ เพราะว่าครูยุ้ยเนี่ยมีเด็กจากอังกฤษที่ยังไม่ได้กลับไง ทำให้ครูยุ้ยได้ไปติดต่อการบินไทย ตอนนี้การบินไทยคือครูยุ้ยเนี่ยเด็กครูยุ้ยมีน้องวงเพลงสปปลาวด้วยจะกลับใช่ไหมตอนนี้เขาอยู่ที่นู่นเขาจะกลับทำให้ได้ข้อข้อข้อมูลเนี่ยนะคะจากอังกฤษตอนนี้นะคะมี flight บินนะคะจากลอนดอนนะคะหรือจากเมืองไทยจากเมืองไทยไปลอนดอนนะวันที่หนึ่งกรกฎาคมเปิด flight บินแล้วนะคะตอนนี้แบบเป็นข่าวดีมากๆหลายๆประเทศเริ่มเปิดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นนะเยอรมันก็เปิดแล้วนะคะคุยเช็คไปนะคะเยอรมันก็เปิดแล้วออสเตรเลียก็เปิดแล้วก็โนเราก็แบบคือเราเขาเรียกอะไรเรารู้วิธีการป้องกันเกี่ยวกับโรคก็คือทำยังไงให้เราเนี่ยไม่ได้รับเชื้อไวรัสตัวนี้พูดพูดง่ายว่าอะไรนะไกลๆแบบห่วงๆอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
อ่าเย ใช่
<laughs> ห่างกันแบบห่วงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ใช่ มีซึ่งกันอะไรอย่างนี้เอาจริง่
ใช
ๆนักเรียนนักเรียนเอ่อนักเรียนของ บี เอส ซี นะคะก็มีนักเรียนคนไทยที่ยังอยู่ที่ ยู เค อยู่ตอนนี้ซึ่งก็ทุกคนสบายดีหมดเพราะว่าเอ่อทาง บี เอส ซี นะคะจะมีเจ้าหน้าที่โทรศัพท์ไปเช็คทุกอาทิตย์นะคะว่าน้องเป็นงี้บ้างสบายดีไหมอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะอันนี้
นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลย
อันนี้คุย ใช่คุยขอยืนยันนะคะเจ้าหน้าที่ บี เอส ซี ดีมากค่ะโทรหาเด็กนักเรียนครูยุ้ยค่ะไปเช็คค่ะคือพูดง่ายๆว่าเขาดูแลเหมือนคนในครอบครัว คือเอาจริงๆคือ
ค่ะคนไหนเนี่ย
คือ ผู้ปกครองนะคะไม่ต้องแบบกังวลเลยเพราะว่า บี เอส ซี เนี่ยดูแลน้องๆเหมือนคนในครอบครัวเลยค่ะนะคะโทรไปเป็นยังไงบ้างทำกิจเนี่ยอยู่ในห้องกิจทำอะไรบ้างนะคะเขาเป็นห่วงถ้าเกิดไม่เข้าห้องเรียนตามมาเข้าห้องเรียนด้วยนะคะถึงแม้บางทีก็คือเรียนออนไลน์ก็จะโทรเช็คเลยค่ะนะคะโทรเช็คเลยค่ะนะคะแต่ว่าคือแบบเด็กทุกคนเนี่ยก็คือตั้งใจเรียนถึงแม้แบบในช่วงนี้โควิดนะคะเรียนออนไลน์บางคนแบบเขาเรียกอะไรมีออกนอกบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่า
ใช่ ใช่
บี เอส ซี เนี่ยคนพูดง่ายๆว่าโทรหาเด็กนะคะแล้วก็มีการให้กำลังใจกันด้วยนะคะแล้วก็แบบคือเข้าใจเด็กนักเรียนอันนี้ก็จะเป็นจุดดีนะคะเป็นข้อดีในการที่น้องๆจะไปเรียน
ใช่
บี เอส ซี แล้วก็เตรียมตัวเข้า Top U นะคะในมหาวิทยาลัยก็คือมีชื่อเสียงใน Russell Group ของประเทศอังกฤษนะคะอันนี้ครูยุ้ยก็ขอฝาก บี เอส ซี ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจน้องๆแล้วกันนะจ๊ะอ้อมอกอ้อมใจกับผู้ปกครองด้วยนะคะสุดท้ายนี้แล้วกันนะคะก่อนจากกันเออน้องพี่พี่ยุ้ยของน้องๆแต่น้องยุ้ยเป็นของครูยุ้ยแล้วกันนะจ๊ะมีอะไรจะฝากน้องๆไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเนาะ
เอ่อก็เอ่อขอฝากว่าช่วงนี้มีโควิดก็รักษาเนื้อรักษาตัวแล้วก็อย่าทิ้งเวลาให้เสียเปล่าประโยชน์นะคะ ถึงแม้ว่าเอ่อน้องๆบางคนอาจจะแบบฉันอยากไปเรียนภาษาอังกฤษแต่ก็อยากไปเรียนที่ ยู เค เลย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยในเมื่อเราอยู่แล้วเรายังไม่ได้ทำอะไรเนี่ยการเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราใช้ภาษาอังกฤษได้ได้เพิ่มเติมขึ้นเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าเรียนออนไลน์จะไม่สนุก อันนี้ feedback มาจากนักเรียน บี เอส ซี เอ ไม่ว่าจะเป็นเด็กที่เป็นเด็กๆอายุ สิบเจ็ด เอ่อ ขอโทษค่ะ อายุ สิบห้า สิบหก หรือจะเป็นน้องๆที่อายุ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ก็ feedback มาว่าสนุกทุกคนเลย ไม่ ไม่ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเป็นนั่งเข้าไปเรียนในห้องเรียนอะไรขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องของการเรียนออนไลน์ว่ามันจะน่าเบื่อหรือทำให้เรารู้สึกเหนื่อยหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็ยังไงฝาก บี เอส ซี ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจน้องๆ สปป.ลาว แล้วก็น้องๆคนไทยที่มาดูช่องวันนี้ที่ที่ Study Plus ด้วยนะคะ Great Things Start Here
ค่ะนะคะก็นะคะก็สุดท้ายนี้ของครูยุ้ยเหมือนกันนะคะก็คนไหนนะคะน้องๆคนไหนหรือผู้ปกครองสนใจนะคะก็ส่งนะคะพาสปอร์ตนะคะเราก็ทรานสคริปต์มาที่นะคะอีเมลข้างใต้นี้ได้เลยนะคะพร้อมมี scholarship ให้กับน้องๆด้วยแล้วก็มีส่วนลดในส่วนของภาษา สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะครูยุ้ยขอฝากไว้ด้วยนะคะเป็นอีเมลด้านล่างของครูยุ้ยนี้ได้เลยนะจ๊ะก็ส่งมากันเยอะๆนะคะก็เดี๋ยวยังไงนะคะก็ครูยุ้ยขอขอบคุณน้องยุ้ยนะคะที่มาเป็นแขกรับเชิญของครูยุ้ยในวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเดี๋ยวไว้เราก็เจอกันนะคะเพราะเรารู้จักกันมานานแล้วเนอะนานจริงเนอะ
ปลา ใช่นานมาก
<laughs> นะจ๊ะได้โอเคก็ไงขอแต่ขอบคุณนะคะที่มาร่วมกิจกรรมนะคะในช่อง Facebook ของครูยุ้ยนะคะมาทำไลฟ์สดกันวันนี้นะคะก็ไงเราเจอกันอีกทีแล้วก็เดี๋ยวมีน้องๆสมัครนะคะเดี๋ยวครูยุ้ยก็จะทำซูมแล้วกันเพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดนะเนอะ
ค่ะ
work from home กันนะจ๊ะโอเค
ใช่ได้เพราะว่า
เดี๋ยวเปิดโควิดก็จะทำสัมมนา
ช่วงนี้นะคะ ใช่ วันนี้อาจจะยังแบบบอกไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ว่าเป็นน้ำจิ้มเอาไว้รอให้แบบมาเจอกัน่เป็นกลุ่มในซูมจะดีกว่า
นะคะ อืม ใช่ ใช ได้ทีนี้น้องๆคนสนใจนะคะเขาจะส่งส่งก็คือส่งหลักฐานแล้วก็ inbox มานะคะแล้วครูยุ้ยจะจัดเป็นกลุ่มสัมมนาที่มาเขาเรียกอะไรจับเข่าคุยกันเลยใน
ได้ค่ะ
very detail ก็คือรายละเอียดค่อนข้างเยอะมากๆเพราะว่าวันนี้จะพูดง่ายๆว่ามานำเสนอนะคะว่าตัว
ใช่
บี เอส ซี เนี่ยมีหลักสูตรอะไรบ้างหลังจากนี้เราก็จะเป็นซูมกลุ่มปิดสำหรับน้องๆนะคะวันนี้ก็จะมาแนะนำว่า
ได้
บี เอส ซี คืออะไรแล้วก็สามารถเข้า Top University หรือ Russell Group ในประเทศอังกฤษได้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่มาเป็นแขกรับเชิญของครูยุ้ยในวันนี้นะคะ บ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย
สวัสดีค่ะ